ถาหรือว่า ตอนที่เรากรวดน้ำเสร็จแล้ว
อันนี้ก็คือถามว่าตอนเวลาที่เราทำบุญ แล้วก็ถวายพระใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
บุญนั้น ถึงกับเหล่าดวงวิญญาณที่เราส่งบุญให้ตอนไหนใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คือบุญถึงกับดวงวิญญาณทั้งหลาย ตั้งแต่ตอนที่เรายกของขึ้นถวายภิกษุ และภิกษุรับของนั้นค่ะ ทันทีที่ภิกษุรับของนั้น ของเหล่านั้นจะแปลเป็นสภาพอันเป็นทิพย์และปรากฏแก่ดวงวิญญาณทั้งหลายนั้นนะคะ เหมือนอย่างในสมัยพุทธกาลนะคะ ก็คือ พระเจ้าพิมพิสาร ได้ยินเสียงเปรต เสร็จแล้วก็มาทำบุญอุทิศให้กับเปรตนั้น พอพระเจ้าพิมพิสารถวายผ้าไตร ผ้าก็เกิดขึ้นกับเปรตนั้น เปรตที่ไม่ใส่เสื้อผ้าก็มีเสื้อผ้าใส่สวยงาม พอถวายยกภัตตาหารถวาย เปรตนั้นก็จากผอมก็เหมือนกับอิ่มบริบูรณ์สมบูรณ์ขึ้นมา พอกรวดน้ำ ก็ปรากฏเป็นสระโบกขรณีให้กับเปรตเหล่านั้น คือทันทีที่เราถวายยกขึ้นถวายภิกษุ ผลของบุญนั้นก็จะเกิดขึ้นกับดวงวิญญาณนั้นในทันทีเลยค่ะ แล้วส่วน ขณะที่พระภิกษุท่าน กรวดน้ำใช่ไหมคะ ที่เรากรวดน้ำใช่ไหมคะ
อ่า
ยะถาวริวหานะคะ ไม่ใช่เป็นบทที่จะอุทิศ หมายถึงไม่ใช่เป็นบทที่พระท่านกล่าวอุทิศกุศลนะคะ แต่เป็นบทให้พรกับเราอะค่ะ จริงๆแล้วก็เป็นเหมือนบทสอนเตือนใจ
บทให้พรญาติโยม
เหมือนบทสอนเตือนใจนะคะ กับผู้ที่ทำบุญนะคะ
อ๋อ
คำกล่าวนั้นก็คือ ห้วงน้ำเนี่ย สามารถที่จะทำให้แม่น้ำกลายเป็นแม่น้ำสายใหญ่ขึ้นมาได้อย่างไร ทานที่ทุกท่าน ทำไว้แล้วในครั้งนี้ ก็จะสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ เหมือนกับน้ำที่ทำให้มหาสมุทรกลายเป็นมหาสมุทรใหญ่ได้ ก็คือ ทานที่ถวายก็จะส่งถึงแก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ และขอให้ผลบุญกุศลนั้น ส่งให้ความปรารถนาของท่านผู้ถวายสำเร็จโดยฉับพลัน เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี นี่คือความหมายของยะถาค่ะ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังนะคะ ก็คือห้วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น ขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว จงสำเร็จโดยฉับพลัน เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี นี่คือความหมายของยะถา ส่วนเราก็ตั้งใจกรวดน้ำกันใหญ่เลยนะคะ ก็คือจริงๆแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่ให้เราตั้งจิตอธิษฐาน นึกถึง คนที่เราแบบอยากจะถวายส่งบุญกุศลให้อะค่ะ เผื่อว่าหลงลืมใครยังไงก็จะได้ตั้งจิตอธิษฐานแล้วส่งบุญให้กับคนคนนั้นนะคะ แล้วก็ ต่อไปท่านก็มักจะกล่าวว่าสัพพีติโยวิวัชชันตุใช่ไหมคะ ก็คือ เป็นอันเนี้ยจะเป็นบทให้พร ว่าขอให้ความปรารถนาของเราอะสำเร็จ ขอให้โรคทั้งปวงของเราหายไป ขอให้เหมือนกับเคราะห์ร้ายภัยร้ายทั้งหลายหายไป อันนี้ก็คือให้พรกับเรานั่นเองค่ะ ดังนั้นก็ ขอให้เวลาที่เราทำบุญ แล้วก็กรวดน้ำให้พรก็ตั้งจิตให้เป็นกุศล แล้วก็อธิษฐานผลบุญนั้นให้แก่ทุกดวงวิญญาณ แล้วก็ผลบุญนั้นก็ถึงแก่พวกเราทุกคนอยู่แล้วค่ะ ขออนุโมทนากับทุกคนด้วยนะคะ
สาธุค่ะ